สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแรงใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดด้านของความรัก เนื้อคู่หุ้นส่วนความสัมพันธ์นะครับ คู่ครองคู่กรณีและคู่ศัตรูด้วยในดวงชะตา ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ มันเป็นแพ็กเกจรวมนะ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแพ็กเกจรวม คือหมายความว่า ตามจริงเราจะพูดเรื่องของความรักอย่างเดียวก็ได้ แต่ผมพูดอย่างอื่นเพื่อให้ทุกคนระวังอย่างอื่นไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าให้ระวังแต่ความรัก แต่ละเลยอย่างอื่น สุดท้ายก็โดนหลอกโดนโกงกันหมดนะครับ อันนี้ต้องระวังเนาะ นั้นเราจะพูดเหมาแพ็กเกจไปเลยว่าตรงนี้ว่าอะที่เราพูดเรื่องความรักในคลิปนี้มันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะ มันไปเกี่ยวพันกับหุ้นส่วนเพราะเป็นดาวดวงเดียวกัน และเป็นภพเรือนเดียวกันด้วยนะครับ คือหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาและก็ คู่ศัตรูด้วย ถามว่ามีคู่ศัตรูเป็นความรักได้ยังไง เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจ เช่น ถ้าเนื้อคู่ก็คือคู่เวรคู่กรรม ถ้าหุ้นส่วนก็อาจจะโดนหลอกโดนโกงนะครับได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีคู่กรณีหมายถึงว่าเกิดการพิพาทเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของเอ่อคู่ศัตรูเนี้ยก็จะหมายถึงอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ จุดกำเนิดสำหรับคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้เนาะ นับไปเจ็ดราศีจากตัวตนุเนี่ยนะครับ หรือจุดกำเนิดของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นราศีกุมเนาะ หรือเรียกในทางโหราศาสตร์เรียกว่าตนุกระดุมภาษาชาพันธุปุตตะอดิปัตนิ ราศีกุมเป็นภพปัตนิ เรียกว่าราศีที่เล็งลัคนากำเนิดราศีเกิดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นโหรเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ราศีตรงกันข้ามนะครับ ก็คือราศีคู่ครองนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะเรียกโดยรวมว่าเป็นราศีคู่ครอง แต่ตามจริงคำว่าคู่ครองมันยังแบ่งได้หลายๆอย่าง เช่น เอ่อ เรียกว่าหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาและก็รวมถึงคู่ศัตรูและก็คู่ กรณี คืออย่างนี้ครับ จะเป็นคู่ศัตรูกับคู่กรณีได้ก็คือ อย่างเช่นมีดาวคู่ศัตรูกุมกันอยู่ในราศีกุม หรือมีดาวดวงหนึ่งอยู่ในราศีสิงห์อยู่แล้ว ในพื้นดวงเรานะ แล้วก็มีดาวคู่ศัตรูของราศีสิงห์ที่อยู่เนี่ย อ่า เช่น อ่า ง่ายๆ อย่างเช่นราหูเป็นเกษตรอยู่นี่ อาทิตย์เป็นเกษตรอยู่นี่ เล็งกันเนี่ย อันนี้คือคู่ศัตรู เรียกว่ามีคู่เวรคู่กรรม เป็นเนื้อคู่ แล้วก็เป็น เอ่อ ไม่ ไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่หมายถึงว่าเป็นคู่ครองนะ อ่ะ มีคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่ครอง มีหุ้นส่วนโดนโกงนะครับ มี หมายถึงว่าอาจโดนหลอกด้วยหุ้นส่วนนะครับ แล้วก็อาจจะมีคู่กรณีคู่ศัตรูเกิดขึ้นเป็นเพศตรงข้ามนะครับ อันในลักษณะนี้คือระวังเพศตรงข้ามไว้เลย คนคนนี้ถ้ามีดวงแบบนี้ หรืออาทิตย์อยู่นี่ ราหูอยู่นี่อย่างนี้ก็ได้ อังคารเสาร์ จันทร์เสาร์ เอ่อ อาทิตย์ราหูใช่ไหม แล้วก็มีพุธราหูอย่างเงี้ยครับ ยิ่งพุธราหูยิ่งยิ่งต้องระวังมากๆเลย เพราะเป็นคดีความ แล้วก็มีเอ่ออะไรอีกอะ อาทิตย์คารอย่างเงี้ยครับแตกหักอุบัติเหตุเนี่ยพวกนี้ก็ระวังนะครับคือคู่ศัตรูทั้งหลายถ้าอยู่ในสองราศีเนี้ยไม่ว่าจะกุมกันเล็งกันเนี่ยระวังไว้เลยคนคนนี้คือไม่เนื้อไม่ไว้ใจคู่กรณีและเพศตรงข้ามได้เลยครับในชีวิตนี้จะต้องเกิดเรื่องแน่ๆนะครับเกี่ยวกับพวกนี้นะครับอันนี้ต้องระวังอันนี้คือคู่ศัตรูเลยนะครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งคืออาริปัตตนิมรณะปัตตนิวินาศปัตตนิหรือปัตตนิอาริปัตตนิมรณะปัตตนิวินาศอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็จะทำนำความเสื่อม มาสู่เราในลักษณะของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเหมือนกันหมายความว่าจะนำพาปัญหามาสู่เราด้วย คนตรงข้ามทั้งหมดที่เราพูดถึงนะครับทำให้เราเสื่อมลงหมายความว่า ทำให้เราอ่ะมีปัญหามีเพศมีภัยจากคนตรงข้ามอย่างนี้ได้ด้วยก็คล้ายๆกับคู่เวรคู่กรรมนั่นแหละคล้ายๆกันดังนั้นเนี่ยพวกนี้คือต้องระวังไว้ทั้งชีวิตเลยว่า เออเราเราไว้ใจไว้ใจเพื่อนได้แต่ไว้ใจคู่ครองไม่ได้ไว้ใจคู่ กรณีไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเวลาทำสัญญาใดๆไม่แนะนำให้มีการร่วมหุ้นลงทุนกันแต่ให้ทำคนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำนองนี้เนาะอ่ะเวลาเป็นสัญญารวมทำสัญญาทีไรนี่มีปัญหาทุกทีนะครับทำนองนี้อันนี้คือบอกกล่าวไปด้วยในลักษณะที่ไม่ใช่คู่ครองอย่างเดียวที่เรามาเข้าเรื่องของคู่ครองกันบ้างนะครับหรือความสัมพันธ์ relationship รวมถึง ปฏิสัมพันธ์ของเรานะครับก็คือให้ดูที่ตัวตนก่อนนิสัยเป็นยังไงและคู่ครองเป็นยังไงอันดับแรกเรามาดูก่อน เราจะได้เข้าใจทั้งตัวเราเราเป็นใครนิสัยยังไงความคิดความอ่านของเราเป็นยังไงและคู่ครองเป็นยังไงนะครับอันดับแรกราศีสิงห์ให้เรามอง อาทิตย์ดวงอาทิตย์แต่เราไม่รู้อะไรหรอกถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เรียนมาจะไม่เข้าใจหรอกว่าอาทิตย์คืออะไร ให้มองอาทิตย์แล้วมองเหมือนเหมือนกับเราส่องกระจกนะครับ เราไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะครับเราคือกายหยาบคือตัวเราหมายความว่าเราสัมผัสร่างกายของเราได้นี่คือตัวเราแต่อาทิตย์คือดวงอาทิตย์แต่ดวงอาทิตย์สะท้อนนิสัยของเรานะครับเราอย่าคิดว่าเราคืออาทิตย์นะไม่ใช่บางบางคนบอกว่าฉันเกิดวันอาทิตย์ฉันเป็นดวงอาทิตย์ไม่ใช่ครับคนละเรื่องคุณไม่สามารถจับดวงอาทิตย์ได้คุณไม่สามารถสั่งดวงอาทิตย์ได้จะบอกว่าเป็นตัวเองไม่ได้นะครับราศีสิงห์ก็เช่นเดียวกันเนาะ เหมือนดาวทุกดวงเหมือนกันแหละไม่มีใครสั่งได้เนาะดังนั้นเนี่ยเราไม่ใช่ดาวแต่ดาวคือนิสัยของเรามันสะท้อนเหมือนกระจกสะท้อน จิตใจของเรานะครับเขาเรียกว่าสะท้อนของด้านของจิตใต้สำนึกหรือเอ่อเรื่องของพฤติกรรมของเรานะครับดังนั้นเราดูดาวคือดูพฤติกรรมและดูนิสัยไม่ใช่ดู รูปร่างไม่ใช่ดูปฏิกิริยานะครับมันคนละเรื่องกันนะอ่าทีนี้ เรามองอาทิตย์เนี่ยเราเห็นอะไรบ้างอันดับแรกเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตกเป็นเวลาหมายความว่าขึ้นทุกเช้าตกทุกเย็นถูกไหมครับมันคือรูทีนหมายถึงความประจำก็หมายถึงว่าคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นคนทำอะไรประจำเสมอต้นเสมอปลายนะครับเป็นคนทำอะไรเที่ยงตรงนะเป็นคนเที่ยงตรงหมายความว่าซื่อสัตย์ ยุติธรรมส่วนใหญ่ไม่ใช่มันก็มีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ยุติธรรมอยู่ด้วยทุกราศีนั่นแหละแต่หมายถึงว่าราศีสิงห์มักจะเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมเพราะว่าอะไรครับถูกจับตามองอาทิตย์คือความโดดเด่นหมายถึงว่าอยู่ที่สว่างตลอดเวลาดังนั้นทำอะไรระวังตัวไว้นะครับเด่นมักจะเป็นภัยมีภพวินาศเป็นเบื้องหลังหมายความว่า อาทิตย์คือกลางวันเมื่อกลางคืนเมื่อไหร่คุณต้องระวังอันนี้คือเปรียบเทียบหมายถึงว่าเราทำอะไรโดดเด่นเมื่อกลางคืนคือเอ่อภัยลับภัยเงียบที่จะมาตลบหลังเราเรียกว่าภพวินาศนะครับก็คือยาม ยามทำอะไรที่คนลับตาสายตาคนที่คนอื่นเขาไม่ มองไม่เห็นอะไรเงี้ยทำอะไรระวังตัวเอาไว้เพราะว่าคุณอยู่เบื้องหน้าเป็นที่จับตามองคนรู้จัก ทำอะไรกระดิกตัวนิดนึงทำผิดนิดนึงนี่โดนเลยนะครับคือเขาเรียกว่าตกจากที่สูงได้นะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวที่เขาว่าก็คือสิ่งนี้แหละครับหมายความว่าทำอะไรข้างหลังไว้เนี่ยระวัง อย่าปกปิดมากจนเกินไปอย่าทำอะไรสีเทาๆจนเกินเหตุอย่าทำอะไรที่แบบผิดศีลธรรมผิดกฎหมายผิดจารีตผิดคำลอคองธรรมผิดศีลเพราะ จะนำมาสู่การ ขุดคุ้ยแล้วเกิดการพังทลายของชีวิตได้อันนี้ต้องระวังเพราะยิ่งเด่นยิ่งเป็นภัยเคยได้ยินใช่ไหมครับนั่นแหละระวังตัวคำนี้ไว้เลย เป็นคนมีอีโก้เยอะเพราะอาทิตย์เนี่ย เป็นศูนย์กลางของจักรวาลก็หมายถึงว่าคนสิงห์มักจะชอบมีบริวารหรือมักชอบสั่งชอบสอนชาวบ้านนะครับหมายความว่าบริวารสั่งบริวารให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้โดยเฉพาะคนเกิดราศีสิงห์แต่คนลัคนาสิงห์ยังไม่เท่าไหร่เพราะลัคนาสิงห์ดาวที่อาจจะด้อยก็ได้แต่คนเกิดราศีสิงห์แปลว่าอาทิตย์เด่นแน่นอนนะครับ ก็หมายความว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีอีโก้มีความเป็นตัวตนสูงเข้าศูนย์กลางที่ตัวเองก่อนแล้วถึงให้ให้คนอื่นเข้าไปต่อหมายถึงว่าคนสิงห์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจเอื้อเฟื้อนะครับเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานชอบเผื่อแผ่ชอบให้คนอื่นแต่ก่อนจะให้คนอื่นก่อนจะเผื่อแผ่ใดๆมันจะต้องเข้าตัวเองก่อนเสมอเพราะว่ามองตัวเองก่อนเสมอเรียกว่าอีโก้นะครับมีอีโก้มีตัวตนยึดอัตตาคือต้องฉันก่อน แล้วถึงไปคนอื่นต้องมองเห็นฉันก่อนต้อง ต้องฉันก่อนคือหมายถึงว่าต้องฉันก่อนคือต้องเห็นอ่ะพูดง่ายๆภาษาบ้านๆนะต้องเห็นหัวฉันก่อนเออแล้วฉันถึงจะค่อยโอเคไปเห็นหัวคนอื่นได้นะครับอะไรทำนองนี้คือต้องฉันก่อนอะไรก็คือต้องเข้าเข้าฉันก่อนแล้วถึงไปที่อื่นเนาะอันนี้ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่หมายถึงว่าเราเอาความจริงมาพูดแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออธิบายให้เห็นชัดเห็นแก่นจะได้เข้าใจว่าเราคือแบบนี้ไม่ไม่มีการแบบเขาเรียกอะไรอะ ไม่มีการอวยอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจตัวตนให้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ มันมีทั้งดีทั้งร้ายนี่แหละแต่เรามักจะอธิบายทางไลน์เพื่อให้คนเนี่ยระวังและตระหนักเอาไว้นะครับไม่ได้ให้ตระหนกนะให้ตระหนักนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ตัวตนแล้วมาดูเรื่องของคู่ครองกันบ้างเป็นนิสัยยังไง ราหูคือคู่ของคุณ ราหูตัวนี้หมายถึงเงา แล้วก็หมายถึงเบื้องหลัง หมายความว่าคนเกิดราศีสิงห์ถ้าใครอาทิตย์เด่นในดวงชะตา พึงระวังเอาไว้อย่าเลือกคู่คนที่มีอาทิตย์เด่นเหมือนกัน เพราะมันจะเหมือนเสือสองตัวหรือสิงห์สองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันกัดกันตายนะครับเขาเรียกว่าทะเลาะกันตายเลย ก็หมายความว่าแตกหักกันง่าย ดังนั้นเนี่ยคนที่มีอาทิตย์เด่นในดวงชะตาไม่ว่าชายหรือหญิง พึงระวังให้เลือกคู่เปิดดวงเลยครับ ให้เลือกคู่ที่มีอาทิตย์อ่อนกำลังเช่นเป็นนิดเป็นประนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัว เรากับเขาอะเข้าคู่คล้ายๆหยินหยางนะครับ จะต้องมีหยินมีหยาง จะต้องมีคนยอมมีคนเอ่อถือทิฐิ ถ้ามีทิฐิทั้งสองคนมันก็แตกหักกันอย่างเดียว เข้าใจหรือยัง ดังนั้นเนี่ยแต่คนอ่อนอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องเลือกเด่นก็ได้นะครับ จะเลือกเด่นก็ได้ไม่เด่นก็ได้ ไม่ไม่ไม่บังคับ แต่คนที่ดวงเราอะแข็งอยู่แล้ว อาทิตย์เด่นอยู่แล้วอะต้องเลือกคนอ่อนเท่านั้นนะครับ อย่าเลือกคนแข็งเด็ดขาด เพราะถ้าแข็งเจอแข็งก็คือเหมือนกับ แม่เหล็กที่เป็นขั้วเดียวกันมันก็ผลักกัน แต่เป็นขั้วตรงข้ามคือบวกกับลบมันก็จะดูดกัน เข้าใจหรือยังนี่แหละเป็นลักษณะนี้เนาะ ดังนั้นเปิดดวงเลยนะครับ ทุกคนดูดวงชะตาว่าคู่ของเราอะอาทิตย์เด่นหรือไม่นะครับ ถ้าอาทิตย์เด่นไม่ต้องเลือกนะครับ รักแค่ไหนก็ไม่ต้องเลือก เพราะว่า หรือคุณยอมรับได้ว่าโอเค มันก็คงได้ชั่วครั้งชั่วคราว พอแป๊บๆเดี๋ยวมันก็จบกันไปอ่ะถ้าคุณรับได้ก็ต่อนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ ก็ควรจะเลี่ยงไว้ดีกว่านะครับ ไปหาคนใหม่ดีกว่า เพื่อให้มันอยู่ในระยะยาว หรือถ้าคุณอยากจะแค่แบบคบแบบ popular เหมือนตอนเด็กๆ เหมือนตอนแบบไม่จริงจังอ่ะพูดง่ายๆ ถ้าคุณแบบว่าเออก็แค่แบบหอมปากหอมคอไม่ได้คิดอะไรมาก ยังไม่อยากลงหลักปักฐานโอเคไม่เป็นไร คุณก็เลือกแบบไหนก็เลือกไปเถอะนะครับ อันนี้คือคบยังไงก็คบไปเถอะ เอาตามที่สบายใจเนาะ แต่ว่าถ้าเผื่ออยากจะลงหลักปักฐานอย่าเลือกเด็ดขาดเนาะ อ่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ราศีสิงห์เนี่ยต้องระวังให้มาก คือไม่ได้อาภัพนะราศีสิงห์เนี่ย แต่เสมือนหนึ่งอาภัพสำหรับผู้หญิงที่เป็นสิงห์เขาเรียกว่าสิงห์ตัวเมียนะครับ สิงห์ตัวเมียเปรียบเทียบเหมือนผู้หญิงที่เกิดราศีสิงห์ครับ โดยเฉพาะคนที่สิงห์ตัวเมียแล้วโดดเด่นอาทิตย์เด่นมากเลยเนี่ยในดวงชะตาคนเก่งมีความสามารถครับ มันดีนะสำหรับเจ้าชะตา มันทำให้ตัวเองอยากไปได้ไกล และมียิ่งใหญ่ในอำนาจ มีทุกอย่างที่คุณอยากได้ คือสิ่งมันดีตรงนี้ แต่มันเสียเรื่องความรักที่สุดเลยครับ ต้องรู้ไว้เลยว่าคุณ lucky in game แต่คุณจะไม่ lucky in love เลย เพราะอะไรครับ ถ้าคุณ ผู้หญิงอ่ะต้องเข้าใจว่าผู้ชายด้วยค่านิยมของคนไทยครับ ในสมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่าดีขึ้นก็หมายความว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า เป็นผู้นำ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นช้างเท้าหน้า เป็น เป็นผู้นำของครอบครัวเนาะ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจ ถ้าครอบครัวไหนยังถือเรื่องนี้เนี่ย คนผู้หญิงที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ที่อาทิตย์เด่นเนี่ย จบเลย คนพวกนี้จะต้อง ลด คือมัน มันห้ามไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นตัวตนของเรา ใครที่เด่น เอ่ออลังการงานสร้างแล้วบอกให้ตัวเองด้อยลงเนี่ยมันก็คงทำไม่ได้ถูกไหมครับมันก็ต้องเป็นของตัวของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วต่อให้ฝืนยังไงสุดท้ายมันก็เป็นตัวเองอยู่ดีดังนั้นเนี่ยตัดใจเลยก็คือพูดง่ายๆว่าหาคู่ยากนิดนึงนะเพราะว่า เอ่อด้วยการที่เหมือนกับที่ผมบอกไงว่าสิงห์สองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันนะครับผู้ชายเนี่ยเขามีอีโก้มากนะต้องเข้าใจก่อนว่า คือผู้ชายที่ไม่มีอีโก้ก็มีน้อยแต่ส่วนใหญ่มีอีโก้นะครับขนาดตัวผมเนี่ยดูเหมือนไม่มีอีโก้นะคือดูพิจารณาตัวเองเลยนะเหมือนไม่มีอีโก้แต่ก็ยังมีคือมันเหมือนกับมันเข้าใจยากถ้าเรามองตัวเองมันไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่พอเรามองคนอื่นหรือคนอื่นมองเราอ่ะมันจะชัดเจนกว่านะครับเพราะเราอ่ะมักจะไม่ส่องกระจกมองตัวเองกันทั้งนั้นน่ะเข้าใจไหมครับเราจะเข้าข้างตัวเองเสมอว่าเออฉันเป็นคนไม่มีอีโก้หรอกเหมือนแม่พ่อกับแม่บอกว่าผมเป็นคนเอาแต่ใจแต่ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเอาแต่ใจนะแต่พอมานั่งนึกตอนพอมารู้วิชาพวกนี้ครับเราได้คิดถึงตัวเองนึกถึงตัวเองว่าเออเราเป็นคนเอาแต่ใจจริงๆนะเอออะไรเงี้ยคือเราสมัยก่อนเราไม่เข้าใจตัวเองเพราะว่าเราไม่เคยมองตัวเองเพราะเราคิดว่าตัวเองเป็น คือใครๆก็มองตัวเองถูกหมดอะถูกปะเออไม่มีใครมองตัวเองว่าไม่ดีร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครมองหรอกดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองข้ามตัวเองไปนะลักษณะนี้เนาะทีนี้ผู้หญิงเนี่ยก็คือ อาทิตย์เด่นเนี่ยต้องต้องทำทำใจนะครับว่า เออเราจะไปแข่งกับสามีเราไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้ชายไม่มีใครยอมให้ผู้หญิงกดหัวหรอกครับคือหมายถึงว่าพูดรูปภาษาบ้านๆนะว่าให้ผู้หญิงกดหัวเนี่ยไม่มีใครชอบหรอกครับให้ผู้หญิงมาสั่งมาบงการเนี่ยไม่เอาเพราะผู้ชายมีอีโก้ของเขาเขาจะเป็นผู้นำอยู่ดีนะครับแต่ผู้ชายก็ต้องทำตัวเป็นผู้นำด้วยหมายถึงว่าไม่ใช่เหลาะแหละแล้วอยากจะเป็นผู้นำครอบครัวมันไม่ได้ยกเว้นคุณเก่งจริงๆคือเก่งกับเก่งมันรวมกันอะแล้วคุณเป็นหัวหน้าเออมันยังพอได้แต่ไม่ใช่ว่าเหลาะแหละแล้วจะมาเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะสำหรับผู้ชายเองนะครับไม่ใช่ว่า เออฉันแบบจะมีผู้หญิง เออเก่งเด่นกว่าเราไม่ได้คือบางทีมันเป็นข้อ คำพูดคำคอรหาของคนนะครับในสังคมนะว่าเฮ้ยไปเกาะเมียกินเฮ้ยเมียน่ะดีกว่าอะไรเงี้ยคือทำนองเนี้ยครับมันก็จะยากนิดนึงนะเออดังนั้นผู้หญิงอ่ะที่มีคู่ที่ต่ำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่อนกว่าเราหรือมีคู่ที่เขาอ่อนไม่ได้หมายถึงอ่อนอ่อนอายุแต่หมายถึงอ่อนประสบการณ์หรืออ่ายังไม่ได้ดีเท่าเราอะไรเงี้ยมันจะมีข้อกระหาพวกนี้เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องรับให้ได้ถ้ารับไม่ได้ก็คือนั่นแหละก็เหมือนอาภัพรักอะครับว่า เออต้องหาคนที่เด่นกว่าเราดีกว่าเราต่อให้เรารักคนนี้เราก็รักไม่ได้เพราะว่ามันจะมีคำครหายกเว้นไม่สนใจคำครหาใดๆแต่ว่ามันก็น้ำเสาะหินทุกวันนะเนาะเอออันนี้หินมันก็ยังกร่อนก็ก็ต้องระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย อันนี้ผมมองในภาพกว้างภาพรวมภาพไกลนะครับรวบรวมมาให้แล้วให้เราตกผลึกคิดกันดีๆเนาะอ่ะเป็นลักษณะนี้ส่วนใครที่แต่งงานแล้วมีลูกมีครอบครัวแล้วอันนี้ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ต้องเอ่อยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเลือกไปแล้วนะครับก็คือก็ก็ ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องคิดมากอย่าไปคิดอะไรมากถ้าเผื่อมีแล้วเนาะก็ฟังหูไว้หูเนาะแต่คนที่ยังไม่คือหมายถึงโสดยังไม่แต่งงานแต่มีแฟนแล้วอ่ะก็เอาไปคิดแล้วกันว่าทุกอย่างนี้ผมก็เรียบเรียงจากประสบการณ์จากมุมมองจากทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมองในทั้งลูกค้าทั้ง การคิดได้ของตัวเองจากการศึกษาอะไรเงี้ยหรือโหราศาสตร์ใดๆก็มารวมให้หมดแล้วเนาะก็ไปวิเคราะห์กันเอาเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นเผื่อเป็นการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ อันนี้ขออภัยถ้าเผื่อเสียงมันแหบๆนิดนึงพอดี เอ่อเขาเรียกว่าเสียงมันขึ้นจมูกเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้เนาะเออทีนี้เรามาต่อสุดท้ายหมดเวลาแล้วแต่ว่าผมจะแถมให้นิดนึงคือของวาเลนไทน์ในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงรวมๆนะภาพรวมเท่านั้นนะครับก็คือ ปัตตานีเป็นมรณะหนึ่งปีครึ่งเหลือพฤษภาคมนี้ deadline แล้วหมายถึงว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้ว น้ำจิ้มนิดนึงเอ่อเผยให้ฟังนิดนึงว่าจะดีขึ้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ตอนนี้โอ้น่าจะหายใจคว่ำมากคือพูดง่ายๆว่าเอาใจช่วยนะสำหรับคนราศีสิงห์และคณะสิงห์เพราะตัวผมเองก็ร้ายเหมือนกันเรื่องของความรักเนาะแต่โชคดีที่เรายังไม่มีความรักในตอนนี้ก็เลยทำให้เราไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ แก่ใครมีเนี่ยต้องระวังเอาไว้มากๆปัตตนิมรณะหมายถึงการพลัดพรากความโศกเศร้าเสียใจการไม่ได้ดั่งใจเรื่องความรักนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจจนถึงเดือนพฤษภาคมถึงจะเริ่มดีขึ้นแต่จะเป็นทิศทางไหนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าดาวราหูจะลงมาเป็นเกษตรแต่ก็ยังเล็งลัคนาเป็นพิณทุบาทดวงแตกอยู่ดีส่วนดาวเสาร์ที่เล็งพิณทุบาทดวงแตกตอนนี้ก็จะขึ้นไปในมรณะก็ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นแต่ ไปในทิศทางไหนค่อยรอติดตามในดาวเสาร์ย้ายและราหูย้ายอีกครั้งหนึ่งและมีพฤหัสด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามสามดวงเลยนะครับก่อนเดือนพฤษภาคมจะมีคำพยากรณ์ให้ทั้งหมดเจาะลึกให้ก็ติดตามกันดีๆนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่วาเลนไทน์เนี่ยมีราหูคือคู่ไปตกเรือนมรณะนำความเดือดร้อนมาสู่เราไม่พอเจอดาวศุกร์ด้วยศุกร์ราหูเขาจะราระวังภัยไปว่าโดนหลอกโดนโกงเรื่องการเงินและความรักดังนั้นระวังมือที่สามไม่ได้บอกว่าให้ใครเลิกกันหรืออะไรใดๆนะครับอย่าไปกระตกกระตากโวยวายกับคู่ครองของเราเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครว่าจะต้องเกิดขึ้นเพราะไม่ได้ดวงฉันคนเดียวเข้าใจไหมครับเป็นภาพรวมเท่านั้นหมายความว่าดาวมันโดดเด่นเรื่องของมือที่สามให้เราไปดูไปสังเกตอย่าไปโวยวายเพราะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ในสำหรับเคสของคุณแต่มันอาจจะใช่ก็ได้ในเคสของคุณดังนั้นเนี่ยกรุณาทำความเข้าใจดีๆว่าไปดูไปสืบไป ระมัดระวังไม่อยากให้ใครโดนสวมเขาถึงพูดเพราะมันเป็นดาบสองคมที่ผมพูดเนี่ยบางทีอ่ะคนอาจจะไปโวยวายกับคู่ครองทั้งที่ยังไม่ดูหน้าดูหลังอะไรเลยนะครับแต่ไปโวยวายแล้วว่าหมอดูทักแบบนี้อย่าไม่ใช่ ให้เราศึกษาดีๆว่าเขาอ่ะมีจริงหรือเปล่าพฤติกรรมเป็นยังไงอะไรยังไงให้เราดูดีๆก่อนแล้วค่อยพิพากษาใครอย่าตัดสินใครด้วยสารเตี้ยแค่ความรู้สึกของฉัน หรือเซนส์มันบอกไม่เอาเราต้องเอาหลักฐานเขาว่าเราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาว่าเขาอ่ะมีคนใหม่จริงๆหรือแอบนอกใจเราอะไรใดๆค่อยว่ากันเนาะอ่ะแล้วมาระวังด้วยเพราะไม่งั้นเรื่องไม่เป็นเรื่องความรักจะพังลงได้นะครับแต่เราแค่เตือนเอาไว้ว่ามันมีอะไรทำแม่งทำแม่งตุตุอยู่นะเพราะดาวคู่เป็นดาวราหูไงไปเกาะกลุ่มกับดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักก็หมายถึงรักซ้อนนั่นเองดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คู่เราไม่ใช่ตัวที่ไม่อยู่ที่ตัวเราดังนั้นเนี่ยพึงระวังเอาไว้ตรงนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ